สดชื่นไหมถามใจดูครับเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ1ตัวเล่นหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับอย่างด้านคูเอสครับบอกแล้วว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับก็เอาชนะดาริการ์ดมา1-0เลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับส่วนแนวทางนะครับที่เสิร์ฟให้ในหมู่บ้านเสิร์ฟให้ในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว EP ชุดอัลบั้ม3ครับที่วางไว้ให้ครับก็ยังทำงานมาครบเหมือนเดิมครับที่อยู่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้เรานะครับเปิดใจนะครับเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ใดนะครับที่ได้ทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าให้อยู่ครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมี1คู่ครับมาให้เลือกในเลือกเชียร์เดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์ก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกนัดแรกเลยนะครับคู่หลังด้านลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านบอร์นมัธครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับและเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ3เกมหลังที่ผ่านมาครับยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะเนี่ยมาได้ทั้ง3เกมเลยนะครับส่วนนั้นนี่มีอย่างบอร์นมัธครับ3เกมล่าสุดของพวกเขานะครับก็แพ้ไปถึง2เกมนะครับแล้วก็เสมอมา1ครับนะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เสมอทางด้านเลอันโอเบโดครับมา0-0เลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้ลิเวอร์พูลครับเป็นต่อที่1ช่วงตัวไหลไปที่1ช่วงตัวปอปาครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านเลยครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับด้วยขุมกำลังเตะของลิเวอร์พูลครับวันนี้การันตี1ประตูมีเห็นอย่างแน่นอนครับไปลุ้นประตูที่2ได้เลยครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ1ตัวเน้นใส่หนักๆที่คาดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนวิธีใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ